โอ้ยพี่น้อง หิมะบาดที่นี่ นี่แหละอาหารยายชม อาหารยายชมพูวันนี้ เสนอ ป่นปลา ทอดปลาสลิด ลวกผักเนี่ยต้นนั้นนี่แม่อัน ต้นอย่างนั้นนี่ ต้นกระเทียม ต้นกระเทียม ก้านอะไรเนาะบาดนี้ ก้านอันนั้นล่ะก้านอันนั้นล่ะนึกเอา นึกบ่ออกพี่น้อง ก้านคะน้าบ่ว่าเลยสมันแต่เลยก้านผักคะน้าหิมะบัดที่นี่มาพี่น้องพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าอาหารพื้นบ้าน อีสานบ้านเฮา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 ที่หากินยากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่กินส้มตำมื้อนี้ ยายชมพู่จะมากินป่นปลาโช เออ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 เห็นแล้วมันช้ำใจจริงๆ มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่กินส้มตำ มื้อนี้ ยายชมพู่จะมากินป่นปลาโช โอ้ โอ้โอ้โอ้เห็นแล้วมันช้ำใจ จริงๆโอ้ยอะไรสิมันแต่แต่พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขูสู้คนสบายดีกันบ่ จ้าคอยก็สบายดีอยู่ มันเลิศสมันแต่นบ่เลี่ยนกล้องเขาก่อนนี่มอยทั้งนี้ มองเห็นชัดบ่จ้า มองเห็นชัดไหมที่รัก มาบัดที่นี่มันลุยพี่น้อง มามาเดี๋ยวเราเต้นให้เบิ่งกัน มามามาลุยกันลุยกัน มาสิมามาลุยกันลุยกัน ออกมาลุย ออกมาซอย มาลุยมาซอยป่นปลากับยายชมพู่ เลือดสมัยแต่เลย เชียร์เท่านี้จากพี่น้องสุขุสู่คน วันนี้ดื่มน้ำบริสุทธิ์แทน เอาเดี๋ยวแป๊บนึง ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษทิชชู่ อย่าแซวผมแกะหนูบอกเลยสมันจะเลย เปิดผอบกัน เจอข้าวเหนียว เปิดผอบพบข้าวเหนียวนะคะ มันเลิศสมันจะเลยค่ะโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเต็มกองสุมือบอก ลูกทุ่งลูกอีสานขาดข้าวเหนียวไม่ได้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  วันไหนไม่ได้กินข้าวเหนียวปลาแดกมันเป็นสวอยโวยโวยโวย เราจะเป็นแต่เลยปะ เขาก็งั้นคนละพี่น้องพี่น้อง เป่าคาถามหานิยมให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมหายายชมพูหาทางออกบ่พอเพียง เพจนี้มีไผ่สั่งยายชมพูเนี่ย ฮะ เพจนี้มีใครสั่งยายชมพูมั่ง ถ้าคนไหนก็ถ้ามีนะ ถ้ามีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าคนไหนเกลียดนะถ้าคนไหนเกลียดยายชมพูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะจ๊ะที่รักโอ้ยคุยได้บัดที่นี่โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ย <laughs> แล้วสมัยแต่ละหิวเข่ามือไม่สั่นปั้นขี้เหลารถปุ่นนะ สมัยก่อนจำเด้ปนนี่สมัยนี้คุยแล้ว มันแซ่บ ไข่ปลากับแซ่บลืมโซ่ เอาช่างกับมันตีเลยมาลืมโซ่ลืมโซ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ผักลวก แซ่บ แซ่บไปดิ ไม่ร้อนอ่ะ กินดิเบิ้ง มันแซ่บ มันเลิศ มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเนี่ยมันนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขออนุญาตว่าคำขาวก่อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อมัน ขาวจุนพูนคือยายชมพูเลย ต้นกระเทียมนะนี่ เอามาลวกมันหวาน ถ้ากินสดนะมันเผ็ด มันเลิศ เหมือนกัน หน่อย มันเลย นี่มันกลางเนี่ย กินมันหลด ตักกระจึก กระตึกมันไหล ลูกไปปักมันเลยต้มมันหนามมันหลายค่ะกระจึก เป็นหน่อยไข่ปลาไข่ปลามันค่ะ แซ่บ มื้อนี้หมาข้างบ้านบ่เห่าเฮ้ย โดนยายชมพู่ด่าบ่เห่าเลย กระดูกแคลเซียมเนี่ย บอกให้ แข้วบ่ดีก็กินบ่ได้คือเก่าหรอวะ นี่แข้วดี แข้วครบ 32 เล่มเลย สิอ้าให้เบิ่งก็แบบว่าเกรงใจนะ อ้าเบิ่งซะก่อน บ่มีวองเลยเด้ สดป่น สมัยก่อนเนาะ เป็นเด็กน้อย ป่นถ้วยน้อยๆ อีแม่มีลูกห้าคน ที่จริงมีเจ็ดคน ตายไปสอง เหลืออยู่ห้าคน แซ่บ จ้ำเอา อีแม่ก็เฮ็ดน้ำแบบน้ำหลายๆ น้ำหลายๆ จ้ำเอา จ้ำเอา คุยบ่ได้เด้ คุยโดนตีมือเด้ คุยป่นอ่ะ ซดป่นก็บ่ได้ ต้องจ้ำเอา ก็ทำบ่พอกินไง มันทุกข์มันยากไง มันทุกข์มันยากนะ สมัยก่อนอ่ะ เป็นเด็กน้อยอ่ะ มันเลยสมัยก่อนไง ต้องมันเห็นบ่ สมัยนี้บ่ทุกข์แล้ว สมัยนี้รวยแล้ว คุยเอาบัดนี้